มากับผมไม่ไดีนะปาดหน้าผมก่อนนะนี่เราไปตกแล้วไปจ้างถนนนะเอาเาหายใจก่อนหายใจหายใจอยู่กันลมหายใจกัอนอืม,มึงไปตกมันแล้วจะได้อะไรไหนไหนขอรู้ประโยชน์หน่อยเจ้าเลือดมันออกอ๋อเหรอให้มันรู้ผมเป็นใครเราเป็นใครเราเป็นใครดูดูสิเราเป็นใคร,ด,ด,ร,ใครดูหน้าเราตอนนี้ใช่เราหรือเปล่า mm hmm. เราเป็นพ่อของนี่ลูกน่ารักนะ mm hmm. เราเป็นสามีนี mm ่ hmm. น่ารักของภรรยาที่เซ็กซี่ เขาข้างมันนะพี่รู้จักมันปะเนี่ยถามจริงเลยไม่รู้เลยก็มามากับมึงนี่แหละมากับมึงนี่แหละท้าทายเหรอเท้าทายเหรอมันอาจจะพึมพามอะไรของมันก็ได้เขาเขาเขามีกล้องนะเ,<อ>เดี๋ยวนี้เขามีกล้องเขาถ่ายเรานะถ่ายไว้เลยตอนเลือดมันออกตอนกระดูกมันหักถ่ายเอาไว้โอ้โหมีเลือดย<ต>ิ่งดีเลยดีเลยแล้วลูกเราไปกดดูเมียเราไปกดดูแชร์กันที่โรงเรียนอนุบาลลูกพ่อไปนันทตะพานโดนออกจากงาน เอาละตกงานเพอเื่อกูว่ามีปัญหาครอบครัวเลิกกันเพอเพมึงลงไปนะมึงโดนมันยิงด้วยมึงวะมันอาจจะมีปืนก็ได้ยิงมึงพิการมากไม่เอาตายนะเมียมีผัวใหม่ลูกต้องไปอยู่กับใครแล้วผัวใหม่จะพาลูกผมเยีมม่ิมไหมอ่ะนานสิกูว่าเพอเพอมึงผัวใหม่โรคจิตละเมิดทางเพศลูกมึงอีกลูกมันมีปัญหาติดยานั่งสายมันนอนแค่จะลงไปตบแค่นี้เองเปลี่ยนชีวิตเด็กคนนี้เลยนะ ลงเลยจังหวะนี้ต้องลงไปแล้วลงเลยกระทืบเลยก็แค่โดนถ่ายคลิปแค่นั้นเองโพสท,ทั้งโลกโซเชียลดังคน70ว่าล้านคนรู้ว่าเราอันตรภานแค่นั้นเองขึ้นศาลปี2ปีพี่ใจเย็นนี่เฮ้ยไม่ลงไปสาวเนีนเยพี่เปิดประตูให้สังคมมันแยน่มอแล้วพี่ ันนท้องถนนมันอันตรายเราต้องอย่าใจร้อนนะ。ะ